วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่วัดเขาใหญ่นะครับอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่อยู่ติดกับภูเขานะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีเจดีย์สีทองนะที่อยู่บนภูเขานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราสามารถที่เดินขึ้นไปได้นะครับ เดินขึ้นไปตามทางแล้วก็เดินลัดเลาะไปนะครับ ตามแนวภูเขา แล้วก็ไปถึงเจดีย์ทางเดินก็สะดวกสบายมากนะครับ เป็นทางชันขึ้นไปเลย ที่วัดนี้ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับ คนก็มากันน้อยนะฮะ สำหรับสายธรรมชาติอย่างผมเนี่ย ผมชอบมากเลย เงียบสงบแบบนี้นะครับ ก็มาถึงขั้นที่1นะครับของ วัดเขาใหญ่นะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันนี้ก็มาสักการะนะครับบูชา หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป นี่ที่ด้านบนก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ หลวงพ่อภูแก้วครับอันนี้บรรยากาศรอบๆก็เป็นป่านะครับ นี้เราขึ้นมาถึง ชั้นที่1ของวัดเขาใหญ่ นะครับ โอเคครับตรงนี้ก็เป็นเส้นทางตลอดทางเดินขึ้นไปที่ยอดเขานะครับ ก็จะมีพระ นะครับ พระพุทธรูปให้เราสักการะบูชานะครับ ตรงนี้ พระพุทธรูปแล้วก็มีพญานาคนะครับ ตรงนี้นะ พระศรีรัตน เจดีย์ธาตุนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ พระศรีรัตนเจดีย์ธาตุด้านบนนู้นก็จะเป็นเจดีย์ได้เห็นปะ เจดีย์ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปชมข้างบนกันนะครับ ดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ เราก็มาถึงพระศรีรัตนเจดีย์ธาตุเลยนะครับ เป็นเจดีย์สีทองอยู่บน วัดเขาใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับด้วยความเชื่อเนี่ยนะครับเขาให้อธิษฐานแล้วก็เดินบนเจดีย์ตรงเนี้ย3 รอบนะครับ แล้วก็อธิษฐานขอพร ขอโชคลาภต่างๆนะครับ ตรงนี้ สวยงาม ตรงนี้เรามาอยู่ที่ด้านบนแล้วนะ ถ้าเราหันไปมองทางนู้นนะครับ นี่ วิววัดที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ทุ่งนา นี่ทุ่งนาเห็นไหมฮะ ทุ่งนาสีเขียวเลยนะ อันนี้เดือนตุลาคมนะครับ ก็ทุ่ง ข้าวใกล้ที่จะ เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ตรงนี้รอบๆก็จะเป็นทุ่งนา อันนี้เราก็มาอยู่บนภูเขาเราก็จะเห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับอันนี้คือวัดเขาใหญ่ ด้านหลังนี้นะครับคือพญาช้างนะครับพญาช้างเนี่ย ก็มี3เศียรนะครับอันนี้ด้วยความเชื่อนะครับเราก็บูชานะครับเขามีคาถาบูชาพญาช้างอยู่นะครับตรงนี้นะเสร็จนะครับเราก็มาลอดใต้ท้องช้างนะครับ การลอดก็จะลอดด้านขวาของทางช้างนะครับเดินถัดมานะครับ ลงจาก เจดีย์เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็จะมาเจอพระพุทธรูปนะครับตรงนี้ก็ เป็นลานที่ให้เราสามารถมานั่งสมาธินะครับศาลาวิปัสสนาภูแก้วนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับเหมาะแก่การนั่งสมาธิแล้วก็วิปัสสนานะ แต่โดยปกติแล้วตรงนี้คือจุดที่เขาทำการถวายสังฆทานกันนะครับถัดมานะครับเราเดินตรงมาอีกนะครับก็จะเป็น พระธาตุจุฬามณีนะครับ นี่ก็เป็นพระธาตุที่อยู่บนภูเขาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นทางเดิน ขึ้นไป โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมพระธาตุจุฬามณีนะอันนี้คือทางเดินที่เราสามารถที่จะ เดินไปได้นะครับ นี่ดู ทางเดินก็สะดวกสบายนะครับบรรยากาศ ร่มรื่นมากๆสองข้างทางก็มีต้นไม้สองข้างทางเลย ตรงนี้นะครับเราเดิน มาระยะทางประมาณ300 เมตรนะครับเราก็จะถึงตรงนี้แล้ว อันนี้ก็คือจุด ที่ เรากำลังจะไป เจดีย์นะครับจุฬามณีนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าผาเงาฤาษีนะครับ หรือว่าฤาษีก็คือพ่อแก่ อาสมปู่เสือนะครับตรงนี้ ผาเงาฤาษีนะครับ นี่ก็เป็น ฤาษีพ่อแก่นะครับตรงนี้ เราก็ต้องเดินไปอีกนะครับ โอเคครับก่อนที่เราจะไปถึงที่บนจุดยอดนะครับของภูเขาวัดเขาใหญ่นะครับ เราจะเห็นว่าสองข้างทางนี่ครับเขาก็จะมีต้นตรงนี้ดีกว่า ต้นไผ่เห็นไหมอันนี้คือไผ่เลี้ยงนะ ต้นไม่ใหญ่ไม่สูงนะครับ ลำต้นสูงอย่างมากก็ประมาณ 3-4 เมตรไผ่ชนิดนี้นะครับชอบขึ้นตามแนวภูเขานะครับ เราก็จะเห็นว่าบางพื้นที่เนี่ย ที่เป็นของกรมอุทยานหรือว่าป่าที่ถูกอนุรักษ์นะครับ ก็จะมีคนมาลักลอบในการเก็บ เรื่องของตัวหน่อไม้นะครับ ถ้าเราเดินไปใกล้เนี่ยบางจุดเนี่ยก็จะมีหน่อไม้แล้วนะครับหน่อไม้คือหน่อของไม้ไผ่นะครับที่เขา แทรกขึ้นมาอันนี้กินได้นะครับ และบางพื้นที่นะครับ นอกจากที่จะเป็นไม้ไผ่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังจะเป็นเห็ดอีกนะครับ บางพื้นที่สามารถที่จะเก็บเห็ดได้นะครับ ตามภูเขาเนี่ยเขาก็จะมี ความชื้น นะครับ ค่อนข้างเยอะ และความชื้นเนี่ยก็จะเป็นที่มาที่ทำให้เห็ดขึ้นนะครับ และเรามาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าศาลามโนธรรมนะครับ เป็นหมู่บ้านรักษาศีลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกุฏิ นะครับ ให้สำหรับ พระนะครับ แล้วก็เดินตรงเข้ามาข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็น พระพุทธเจดีย์หินภูแก้วนะครับ ตรงนี้ อยู่บนยอดเขาสงบมากนะครับ ตรงนี้สงบมากเลย ปู่บุญนะครับ เดินตรงมาอีกนิดหนึ่งก็คือปู่บุญ ปู่บุญเขาใหญ่นะครับ เดินขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชันเหมือนกันนะ จากข้างล่างนี่ขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ ที่นี่คือ พระพุทธมงคลศรีจุฬามณีนะครับ ตรงนี้เป็นลาน ที่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเจดีย์นะ อันนี้คือเจดีย์บนยอดเขา ที่เรามองเห็นข้างนอกนะครับ ไกลๆ ระยะทางขึ้นมาเนี่ย ผมว่าไม่ใช่300 เมตรละ อาจจะประมาณ 300-400 เมตร นะครับ ทางเดินก็ค่อนข้างชัน แต่ว่า บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวเอารองเท้าวางนี้ และด้านหลังนี่คือหลวงพ่อโตนะครับ เป็น องค์พระประธานสีขาวองค์ใหญ่เลยนะครับ ผมก็จะไม่พลาดที่จะมาขอพรนะครับ ที่ วัดนี้ ถัดมานะครับ อันนี้สำหรับ คนที่ขึ้นมาบนยอดเนี่ยครับ ที่บนยอดนี้เขาก็มีห้องน้ำให้นะ อำนวยความสะดวกสบายนะครับ ก็มีห้องน้ำมีน้ำพร้อมนะครับ แล้วก็ จุดที่เป็นไฮไลท์นะครับของวัด เขาใหญ่ ก็คือด้านหลังนี้นะครับ เป็นเจดีย์จุฬามณีนะครับ ทางขึ้นก็จะมีพญานาคนะครับสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพญานาคสีขาว แล้วก็พญานาคสีเขียวนะครับ วัดสะอาดร่มรื่นมากเลยนะ ดูทางเดินดิครับ ตรงนี้สะอาดร่มรื่นมาก วิหารหลวงปู่อริยะนะครับ 2560 และผมก็มาถึงแล้วนะครับ พระธาตุเจดีย์จุฬามณีนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือไฮไลท์ของวัดเขาใหญ่เลยนะ ถ้าเรามองลงจากข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นเจดีย์สีทองนะครับ ก็คือ พระธาตุเจดีย์จุฬามณีตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นเจดีย์ องค์เล็กเช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ชมข้างในกันนะครับ หลวงปู่อริยะ ไปครับ นี่คือภายในเจดีย์นะครับ จุฬามณีนะ ภายในก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ตรงนี้พุทธสุวรรณมณีนะครับ แล้วก็มีคาถาบูชาพระธาตุ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นพระประธานนะครับ ก็มีหลายปางอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้คือภายในของเจดีย์นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้ากันเราก็จะเห็นว่าเอกลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยคือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ อันนี้ไม่แพ้อยุธยาหรือว่าไม่แพ้สุพรรณบุรีเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นผืนนานะครับ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นต้นไม้เนี่ย ต้นไม้สูงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้คันนานะครับ อันนี้มาแชร์ความรู้นะครับ ต้นไม้คันนานี้ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการแบ่งเขตทำหน้าที่ในการแบ่งเขตของนานะครับ ซึ่งผืนนาเนี่ยผืนนาแต่ละเจ้านะครับ แต่ละเจ้าของเนี่ยจะใหญ่มากนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะแบ่งอาณาเขตของผืนนาเนี่ยมันค่อนข้างยากมากเลย คนโบราณหรือว่าณปัจจุบันเนี้ยก็จะนิยมใช้ในการปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้ป่า อย่างเช่นไม้สักนะครับ หรือว่าไม้ที่มีอายุยืนยาวๆเนี่ยเขาจะปลูกไปตรงหลักของทุ่งนานะให้เห็นนานะครับ เขาจะปลูกไปหลักของทุ่งนานะครับ ก็จะทราบแล้วว่านาแต่ละที่เนี่ยนะครับของใครมีอาณาเขตเท่าไหร่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะ และทุกปีนะครับก็จะมีการสางก็คือรถไถนะครับทำการปรับปรุงหน้าดินนะครับ ดังนั้นมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่หมุดนะครับของทางราชการเนี่ยมันจะเคลื่อนหรือว่าหายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เขาใช้ในการระบุหลักเขตของแต่ละคนนะครับ เมื่อสมัย 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่งทางตรงเนี้ยก็ยังไม่ได้มีการลาดเป็นปูนสะดวกสบายแบบนี้นะครับ สมัยก่อนนี้ก็เป็นทางดินนั่นแหละ แล้วก็อาศัยช่องของเส้นทางภูเขาเนี่ยในการเดินขึ้นมานะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ทางวัดได้มีการปรับปรุงเรียบร้อย มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลยครับ ด้านบนนี้ก็จะมีน้ำมีห้องน้ำแล้วก็มีราวจับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ สองข้างทางนี้ก็เป็นป่า สวยงามมากๆครับอากาศดีนะวันนี้แวะพักร้อนได้นะครับ จากเมื่อกี้นี้เราไปข้างบนเจดีย์โอ้ร้อนมากๆเลย มีเสียงจักจั่นด้วย